ฐานข้อมูลตัวถัดมาที่คุณต้องทำการกำหนด ก็คือการกำหนดรายละเอียดลูกค้า รายละเอียดลูกค้าก็หมายถึงลูกค้าที่มีการเข้ามาติดต่อซื้อสินค้ากับทางคุณนั่นเอง แต่ก่อนอื่นที่เราจะกำหนดรายละเอียดลูกค้าได้นะคะ เราขอแนะนำวิธีการกำหนดค่าเริ่มต้นเกี่ยวกับระบบขายและลูกหนี้กันก่อนค่ะ ให้คุณคลิกเข้ามาที่เมนูเริ่มระบบนะคะ ข้อที่ 1กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ และข้อที่ 4 ค่ะ ระบบขายและลูกหนี้ และข้อที่ 1 รายละเอียดทั่วไป ให้คุณคลิกที่แก้ไขข้อมูลด้านบน toolbar ค่ะ เราจะเริ่มจากข้อที่ 1 ค้นหาลูกค้า หมายถึงตอนที่คุณเปิดเอกสารเกี่ยวกับระบบขาย คุณต้องการค้นหาลูกค้าตามชื่อหรือตามรหัส แต่การทำงานจริงๆ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะการค้นหาที่หน้าเอกสารได้ ในที่นี้เราขอกำหนดเป็นค่าเดิมก่อนนะคะ ก็คือตามชื่อ ถัดมาค่ะ ข้อที่ 2 เปลี่ยนชื่อสินค้าในบิลขายได้ บางกิจการอาจจะเจอลูกค้าบางราย ที่ต้องการให้แสดงชื่อสินค้าในหน้าใบกำกับ ให้แตกต่างจากฐานข้อมูลที่คุณทำการเซตเอาไว้ ดังนั้นถ้าคุณติ๊กถูกไว้ที่ข้อที่ 2 คือเปลี่ยนชื่อสินค้าในบิลขายได้ เวลาคุณเปิดบิลขาย แล้วคุณดึงฐานข้อมูลของสินค้าขึ้นมา คุณสามารถทำการแก้ไขชื่อสินค้าในหน้าบิลได้ โดยการแก้ไขชื่อสินค้านั้นๆ จะมีผลกับบิลเลขที่นั้นเลขที่เดียว ส่วนการทำงานในบิลถัดไป คุณดึงรหัสสินค้าตัวเดิมขึ้นมา ชื่อสินค้าโปรแกรมก็จะดึงจากค่าเดิมมาให้เหมือนเดิม ถัดมาค่ะ ข้อที่ 3 ปรับหน่วยนับขายได้ และปรับตัวคูณได้ ในกรณีที่บริษัทของคุณมีการขายสินค้า 1 รหัส แต่มีหน่วยนับในการขายมากกว่า 1 หน่วยนับด้วยกัน ให้คุณทำการติ๊กถูกเข้าไปในหน้าข้อที่ 3 และปรับตัวคูณได้ ผลการทำงานก็คือเวลาคุณเปิดบิลขายค่ะ หลังจากคุณระบุจำนวนแล้ว คุณสามารถเลือกหน่วยนับในการขายได้หลังจากคุณเลือกหน่วยนับหรือว่าเปลี่ยนหน่วยนับในการขายแล้ว คุณจะต้องใส่ตัวคูณให้ถูกต้องและสัมพันธ์กับหน่วยนับที่คุณกำหนด ถัดมาข้อที่ 4 ค่ะ แก้ไขราคาต่อหน่วยขายได้ หมายถึงว่าเวลาคุณเปิดบิลขาย ถ้าคุณมีการกำหนดตารางราคาขายเอาไว้ โปรแกรมจะทำการดึงราคาขายขึ้นมาให้อัตโนมัติ ถ้าคุณต้องการให้พนักงานมีสิทธิ์ในการแก้ไขราคาขายต่อหน่วยได้ ให้คุณกำหนดค่าเป็นตัว Y แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่อยากให้เขาแก้ไขราคาขายต่อหน่วยในหน้าบิลขาย คุณสามารถกำหนดค่าเป็นตัว N ได้ ถัดมาข้อที่ 5 ค่ะ ขายต่ำกว่าทุนให้เตือนด้วย หมายถึงเวลาคุณเปิดเอกสารในหน้าบิลขาย ถ้าราคาขายที่คุณระบุในหน้าบิลขายนั้นๆ เป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาทุนที่คุณรับเข้า คุณต้องการให้โปรแกรมเตือนขณะที่บันทึกหรือเปล่า ถ้าต้องการให้คุณติ๊กถูกเข้าไปในหน้าข้อที่ 5 ถัดมาค่ะ ข้อที่ 6 ป้อนลำดับรายการสินค้าได้เอง หมายถึงเวลาคุณเปิดเอกสารบิลขาย คุณต้องการใส่ลำดับเอกสารเองหรือเปล่า ว่าสินค้าตัวนี้เป็นลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ถ้าต้องการป้อนเองได้ ให้คุณติ๊กถูกเข้าไปในหน้าข้อที่ 6 แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ต้องการให้ป้อนเอง ต้องการให้โปรแกรมรันให้ ให้คุณทำการเอาเครื่องหมายถูกออก ถัดมาค่ะ ข้อที่ 7 วิธีหักยอดใบลดหนี้ทับรับคืน หมายถึงใบลดหนี้ทับรับคืนที่คุณออกให้ลูกค้า คุณต้องการให้โปรแกรมปฏิบัติยังไง ตัวแรกหักจากใบกำกับ ถ้าคุณเลือกว่าเป็นหักจากใบกำกับ โปรแกรมจะนำยอดในใบลดหนี้นั้นๆ ไปหักจากยอดรวมในหน้าจอของใบกำกับที่คุณอ้างอิงถึง ผลก็คือยอดหนี้คงค้างจะแสดงเป็นยอดสุทธิ คือหลังจากหักใบลดหนี้แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นวิธีที่ 2 คือเก็บไว้ตอนรับเงิน ใบกำกับใบนั้นๆ จะยังแสดงเป็นยอดเต็มอยู่ แต่ขณะที่คุณทำการรับชำระหนี้ โปรแกรมจะแสดงเอกสารที่คุณเลือก 2 ใบด้วยกัน คือใบลดหนี้และใบกำกับด้วยยอดเต็ม ดังนั้นคุณจะต้องทำการรับชำระหนี้โดยเลือกเอกสารทั้ง 2 ใบคู่กัน ผลการทำงานจะได้เท่ากันนะคะ ยอดสุทธิแล้วก็คือจะเป็นยอดขายที่หักลดหนี้แล้ว ในที่นี้เราขอกำหนดเป็นค่าเดิมค่ะ คือหักจากใบกำกับ หลังจากเราทำการกำหนดค่าเริ่มต้นเกี่ยวกับระบบขายและลูกหนี้ในเรื่องทั่วไปแล้ว หัวข้อถัดมา คุณคลิกเข้าไปที่เมนูเริ่มระบบ เลือกข้อ 1 กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ข้อที่ 4 ระบบขายและลูกหนี้ ข้อที่ 2 วิธีการรับชำระหนี้ ในหัวข้อนี้โปรแกรมต้องการแนะนำให้คุณทราบ ถึงวิธีการรับชำระหนี้ที่นอกเหนือจากเงินสด โดยในตัวโปรแกรมมีการแบ่งวิธีการรับชำระหนี้ที่นอกเหนือจากเงินสดออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรก เราเรียกว่าเป็นการรับชำระหนี้ที่ต้องรอผลตอบรับจากทางธนาคาร ส่วนใหญ่จะหมายถึงเช็ครับ หรือบัตรเครดิต ขอยกตัวอย่างไปที่เช็ครับ การกำหนดค่าเบื้องต้นในตัวโปรแกรม คุณต้องทำการกำหนดบรรทัดในส่วนของเช็ครับ ในช่องของเช็คให้เป็นตัว Y นั่นหมายถึงว่าการรับด้วยเช็คจะต้องรอผลตอบรับจากทางธนาคารอีกครั้งหนึ่ง เมื่อธนาคารตอบรับกลับมาแล้วว่าเงินตามเช็คผ่านเข้าบัญชีเรียบร้อย คุณจะต้องทำการผ่านเช็ค ถัดมาในช่องของเลขที่บัญชี คุณต้องทำการกำหนดเลขที่บัญชีที่ต้องการให้โปรแกรมใช้บันทึกบัญชีให้ณวันที่คุณทำรับชำระหนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในวันที่คุณได้รับเช็คจากลูกค้ามา ถามว่าเงินเข้าบัญชีเงินฝากของคุณเลยไหมคะ ใช่ค่ะ เงินจะยังไม่เข้าบัญชีเงินฝากทันที ต้องรอจนกว่า statement ของแบงก์แจ้งมาว่าเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นค่ะ เลขที่บัญชีที่คุณต้องกำหนดด้านหลัง โปรแกรมจะกำหนดค่าเบื้องต้นให้เป็นเลขที่บัญชี 1130-02 ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงหรือต้องการทราบชื่อบัญชี คุณสามารถคลิกจากแว่นขยายด้านหลังได้ เลขที่บัญชี 1130-02 ในตัวโปรแกรมหมายถึงบัญชีเช็ครับลงวันที่ล่วงหน้า นั่นหมายถึงว่าณวันที่คุณทำการรับชำระหนี้ และเลือกการรับชำระเป็นเช็ค โปรแกรมจะลงรายการในสมุดรายวันโดย เดบิต เช็ครับลงวันที่ล่วงหน้า และเครดิต บัญชีลูกหนี้การค้า หลังจากที่ statement ของแบงก์แจ้งมาว่าเงินตามเช็คที่ได้รับเข้ามาผ่านเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว คุณต้องทำการผ่านเช็คอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโปรแกรมจะทำการกลับบัญชีอัตโนมัติให้ โดยกลับระหว่างเดบิตบัญชีเงินฝาก และเครดิตบัญชีเช็ครับลงวันที่ล่วงหน้าออก ซึ่งในส่วนของเลขที่บัญชีคุณสามารถทำการเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามบัญชีที่คุณต้องการได้ โดยการคลิกเลือกเลขที่บัญชีที่ต้องการ จากนั้นคลิกตกลง เมื่อทำการกำหนดค่าเรียบร้อยแล้ว ให้คุณทำการบันทึกข้อมูล โดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน โปรแกรมจะทำการบันทึกข้อมูลให้ การรับชำระหนี้ประเภทที่ 2 เป็นการรับเงินโดยการโอนเงินระหว่างธนาคาร หรือว่าลูกค้าทำการเขียน Pay in เพื่อฝากเงินเข้าแบงก์ให้เราทันที ซึ่งการรับชำระหนี้วิธีนี้ คุณไม่ต้องรอผลตอบรับจากทางธนาคาร เงินจะเข้าบัญชีเงินฝากให้คุณทันที ดังนั้นการกำหนดค่าของตัวโปรแกรม คุณจะต้องทำการกำหนดค่าเฉพาะแค่ช่องของธนาคารช่องเดียวเท่านั้น ซึ่งช่องธนาคาร โปรแกรมจะดึงมาจากฐานข้อมูลของรายละเอียดบัญชีเงินฝาก ซึ่งคุณจะต้องทำการกำหนดค่าเริ่มต้นเอาไว้ คุณสามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลัง เพื่อให้โปรแกรมทำการดึงฐานข้อมูลของบัญชีเงินฝากที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการกำหนดรายละเอียดบัญชีเงินฝาก โปรแกรมจะให้คุณทำการกำหนดเลขที่บัญชีที่ต้องการใช้เดินรายการ ซึ่งส่วนใหญ่จะกำหนดเป็นเลขที่บัญชีของเงินฝากธนาคารเลย คุณสามารถคลิกเลือกบัญชีเงินฝากที่คุณต้องการ จากนั้นคลิกตกลง และให้คุณทำการเซฟข้อมูลโดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน โปรแกรมจะทำการบันทึกข้อมูลให้ ซึ่งผลการทำงานเมื่อคุณทำการรับชำระหนี้ และเลือกวิธีการรับชำระหนี้เป็นเงินโอน โปรแกรมจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินฝากธนาคาร ตามช่องของธนาคารที่คุณกำหนด และเครดิตบัญชีลูกหนี้การค้าออก สำหรับการรับชำระหนี้ประเภทสุดท้าย เราเรียกว่าเป็นผลต่างจากการรับชำระหนี้ หมายถึงว่าณวันที่คุณตั้งยอดลูกหนี้และวันที่คุณได้รับชำระหนี้จำนวนเงินอาจจะไม่เท่ากัน ซึ่งผลต่างดังกล่าวอาจจะมาจากส่วนลดที่คุณให้ลูกหนี้การค้า หรืออาจจะเกิดจากในกรณีที่มีกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น ในที่นี้ขอยกตัวอย่างไปที่บัญชีกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน การกำหนดค่าเกี่ยวกับประเภทที่ 3 หรือผลต่างที่เกิดขึ้นจากการรับชำระหนี้ ให้คุณทำการกำหนดแค่ช่องเลขที่บัญชีช่องเดียวเท่านั้น คุณสามารถคลิกที่คำสั่งแก้ไขข้อมูลด้านบน จากนั้นคลิกในช่องเลขที่บัญชีที่ต้องการ ซึ่งโปรแกรมมีการกำหนดค่าเบื้องต้นเอาไว้ที่ 5370-07 ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลังได้เช่นเดิม โปรแกรมจะทำการดึงผังบัญชีที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้ ซึ่งค่าที่โปรแกรมผูกไว้จะเป็นบัญชีกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน ดังนั้นเวลาที่คุณทำการรับชำระหนี้และเลือกผลต่างเป็นวิธีการที่คุณต้องการ โปรแกรมจะนำเลขที่บัญชีในช่องสุดท้ายไปบันทึกรายการให้สำหรับผลต่างที่เกิดขึ้น คุณสามารถทำการเปลี่ยนแปลงเลขที่บัญชีได้ โดยการคลิกที่เลขที่บัญชีที่ต้องการ จากนั้นคลิกตกลงด้านล่าง โปรแกรมจะทำการเปลี่ยนแปลงเลขที่บัญชีให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ และให้คุณทำการบันทึกข้อมูลโดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน เมื่อทำการกำหนดวิธีการรับชำระหนี้เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกกากบาทด้านบน เพื่อทำการปิดหน้าจอของวิธีการรับชำระหนี้